สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์ กับวันนี้ศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด ช่วงนี้ก็ เข้าสู่ปลายฤดูฝนเต็มที่แล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าหนาว เป็นช่วง เริ่มต้นฤดูกาลของใครหลายๆคนในการขายน้ำอ้อยสด วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการดูแลรักษาเครื่องคั้นน้ำอ้อยสดยังไงนะครับ ให้ใช้ได้ยาวนาน แล้วก็ เพิ่มเงินในกระเป๋าเราได้มากขึ้นนะครับ ถ้าเราดูแลรักษาดีนะครับ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปเลยครับ เรามาดูวิธี การทำความสะอาดกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ถอดน็อตนะครับ นี่ผมถอดไปแล้วนะครับ ก็ยกออกนะครับ นี่ครับข้างใน เราก็ต้อง ตรงนี้เป็น ที่ใส่ จระบีนะครับ ก็ ถ้ามันเริ่มมีเสียงนะครับ ก็ใส่จระบีตรงนี้นะครับผมให้มันทำงาน หล่อลื่นเพิ่มอายุ การใช้งานมากขึ้นนะครับ เราต้องหมั่นดูแลรักษานะครับ ถ้าใครทิ้งไว้นานๆนะครับ แล้วจะเริ่ม ขายใหม่ในช่วงต้น ต้นฤดูกาลนะครับ เนี่ยครับ คราบ สนิมหรือว่าคราบน้ำอ้อยนะครับ มันก็จะแห้งแบบนี้นะครับ เราก็ต้อง ทำความสะอาดก่อนนะครับ ในการที่เราจะเริ่มขายใหม่ในฤดูกาลนะครับ เพราะว่าถ้าเราคั้นไปนะครับ ตัวนี้จะตกลงไปใน น้ำอ้อยที่เราคั้นนะครับ ก็จะทำให้ มี ก็จะส่งผลกระทบต่อ สี แล้วก็รสชาติของน้ำอ้อยได้นะครับ ตัวนี้แล้วก็การตกตะกอนนะครับ ถ้าเรากรองไม่ดีพอนะครับ ตัวนี้ก็ ต้องทำความสะอาดด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นการ ปรับนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็สามารถปรับได้นะครับ หมุน หกเหลี่ยมครับ หมุนลงไปนะครับ การปรับนะครับก็จะทำให้ เราหีบน้ำได้มากขึ้นนะครับ ข้อเสียก็คือเครื่องจะทำงานหนักขึ้น แล้วก็จะ ทำให้เครื่อง ย่นอายุการใช้งานลงนะครับ ก็มีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียอยู่ในตัวนะครับ สำหรับ ของผมก็เป็นสองระบบนะครับ ข้างในก็จะ มีสนิมหน่อยนะครับ เพราะว่ามันโดนน้ำประปานะครับ น้ำที่เป็นน้ำก่อยครับเลยเป็นแบบนี้ครับผม ข้างนอกครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งนะครับเราก็ต้อง ทำความสะอาดนะครับ เพื่อที่ว่า ไม่ให้ มีผลกระทบต่อน้ำแล้วก็ สีการตกตะกอนของน้ำอ้อยเหมือนที่บอกไปแล้วนะครับ ถ้าใครเริ่มต้นฤดูกาลใหม่นะครับที่ทำนา แล้วก็ พักในช่วงหน้าฝนนะครับ เราจะมาเริ่มในหน้าหนาวนะครับแล้วก็ฤดูร้อนนะครับ ก็ไปหยุดอีกทีก็เริ่มฤดูฝนนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้คั้นมาต่อเนื่องนะครับก็ควรทำความสะอาดนะครับตัวนี้ มีผลกระทบต่อเรานะครับ ถ้าเราไปขายใหม่แล้ว ลูกค้ากินเข้าไปท้องเสียหรือว่าอะไรยังไงนะครับไปบอกต่อนี่ก็เกิดผลกระทบต่อการขายน้ำอ้อยสดของเราได้นะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับผม ส่วนข้างล่างก็จะเป็นมอเตอร์นะครับ ถอดดูครับว่ามีจุดไหนมีหนูกัดมีอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ หลักๆการบำรุงรักษาก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะทำให้เรา ใช้งานได้ยาวนานนะครับ ก็ไม่ต้องไปซื้อบ่อยนะครับลดต้นทุนเพิ่มเงินในกระเป๋าเรามากขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะ เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ก็ลองนำไปดูนะครับสำหรับ เครื่องคั้นอ้อยของที่เรามีอยู่นะครับว่าจะ เป็นยังไงนะครับ ก็ มีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ ถามไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ